แล้วการปฏิบัติเนี่ยพระอาจารย์ไปนึกอย่างนี้ว่าเอ๊ะมันไม่ยากเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยพระอาจารย์ก็เลยเล่าไปเรื่อยๆเงี้ยลืมนึกไปว่าจริงๆการปฏิบัติจริงๆมันไม่ใช่ไป มันไปแก้ที่โยนิโสอโยนิโสเท่านั้นเองถ้าเราให้โยนิโสมนสิการแก่ให้อาหารของสติให้อาหารของธรรมวิจยะให้อาหารของความเพียรให้อาหารของปีติให้อาหารของปัสสัทธิให้อาหารของสมาธิให้อาหารของอุเบกขานิวรณ์มันก็หลุดแต่นี้เราไปให้อาหารของนิวรณ์ไงกามฉันทะไปอาหารของพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะมันก็โตเลยนิวรณ์ก็โต ตัดอาหารของนิวรณ์ให้อาหารของโพชฌงค์ก็คือการปฏิบัติแค่นี้เอง แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะโดยไม่ต้องไปทำอะไรเลยก็ทำกิจกรรมตามปกตินี่แหละ แต่เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนทัศนคติอย่างเดิมๆแล้วก็ให้อาหารของสติให้อาหารของความเพียรให้อาหารของปัญญาเนี่ยไอ้กิเลสมันก็ไม่เกิดมันเป็นแบบนั้นแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมันจะไปทำอยากจะไปทำอยากไปทำ อยากจะไปเดินจงกรมอยากจะไปเดินจงกรมอยากจะไปสวดมนต์อยากจะไปสวดมนต์ตรงนั้นอยากจะไปไหว้พระตรงนั้นมันวิ่งไปข้างนอกหมดเลยนะแต่ก่อนนั้นเป็นแบบนั้น ที่จริงมันคือแก้ที่เนี่ยไอ้เคล็ดตรงเนี้ย มันแก้ตรงนี้ มันแก้ที่วิธีคิด วิธีคิดมันผิดเราไปให้อาหารของมันมันก็โตวันโตคืนเลยทีเนี้ยให้ฟุ้งซ่านเดี๋ยวนี้มันก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวนี้ให้ความโกรธเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้มันก็โกรธให้ความเบื่อความเซ็งเดี๋ยวนี้ก็เกิดให้ความน้อยเนื้อต่ำใจมันก็เกิดเดี๋ยวนี้จริงๆลองคิดให้น้อยเนื้อต่ำใจที่ทำไมพระอาจารย์จี้เราว่าเราเนี่ยไม่ให้เกียรติเราลองคิดดูสิ มันจะโกรธทันทีเลยใช่ไหมทำไมนึกว่าเอ้ยเป็นบุญญาลาภของเราแล้วเนี่ย ที่มาจี้อย่างเงี้ยทำให้เราได้ทำให้เรามนสิการถูก อย่างเงี้ยมันจะชื่นใจขึ้นมาทันทีเข้าใจไหม ใครที่จะมาจี้เราอย่างนี้บอกเราอย่างเงี้ยไม่มีหรอก นั้นคนที่หวังดีกับเรายอมเหน็ดเหนื่อยกับเราจริงๆเนี่ยซึ่งเราเป็นคนบอกยากที่สุดยังอุตส่าห์บอกเราอะไรเงี้ยเราคิดอย่างนี้มันจะชื่นใจไหมล่ะมันจะชื่นใจทันทีเลยนะ